อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้จะชวนมาทำข้าวปั้นไส้พะโล้หมูสับ เมนูเอาใจคนชอบทานพะโล้ เมนูนี้ทำได้ง่ายๆ คุณผู้ชมก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน โดยไม่ต้องเตรียมของให้วุ่นวาย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการทำไส้พะโล้หมูสับกันก่อนค่ะ ใส่รากผักชีสับละเอียด กระเทียมสับละเอียด ผัดให้มีกลิ่นหอม ใส่หมูสับติดมัน ผัดพอสุก ตามด้วยพะโล้สูตรโบราณตราโลโบ ผัดต่อจนส่วนผสมเข้ากัน ใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำ ผัดจนส่วนผสมเข้ากันแล้วปิดไฟพักไว้ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำข้าวปั้นกันค่ะ ใส่พะโล้สูตรโบราณตราโลโบ งาขาวคั่ว งาดำคั่ว น้ำมันงา ถั่วแระ สาหร่ายหั่นฝอยอบกรอบ และหอมแดงเจียว ผสมให้เข้ากัน นำข้าวใส่พิมพ์กดข้าวปั้นทรงสามเหลี่ยม กดเบาๆ จากนั้นตักไส้พะโล้หมูสับและตักข้าวอีกครั้ง นำฝาพิมพ์กดข้าวประกบให้แน่น นำข้าวออกจากพิมพ์ วางลงบนภาชนะเสิร์ฟ และตักไส้พะโล้หมูสับวางบนข้าว โรยด้วยหอมแดงเจียว และต้นหอมซอย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูข้าวปั้นไส้พะโล้หมูสับ อิ่มอร่อยทำเองง่ายๆได้ที่บ้าน ไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบให้ยุ่งยาก เพียงแค่มีพะโล้สูตรโบราณตราโลโบ ซองเดียวก็อร่อยล้ำมีสไตล์ได้แล้วล่ะค่ะ